สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ คำว่าพลังจิตมันต้องมีสมาธิขั้นสูงนะครับ ผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่สามขวบ ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าลมหายใจของเรามีค่า ไม่ใช่แค่หายใจไปวันๆนะครับ หรือลมหายใจสุดท้าย แต่ลมหายใจของเราสามารถรักษาโรคได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อผม ลองฝึกดูได้นะครับ หายใจเข้าสุดกลั้น หายใจออกสุดกลั้น แล้วก็ตั้งไมโครชิปที่ท้ายกะโหลก ตั้งตัวเลขห้ากลางหน้าผาก แล้วก็ออกชุดคำสั่งที่อยากจะได้ เพียงแค่นี้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะฟื้นสภาพของเซลล์ของร่างกาย ผ่านการหายใจ ทางหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆครับ หายใจออกซิเจนเยอะๆ ก็ทำให้เซลล์ได้รับออกซิเจนเพียงพอ แต่อย่าลืมนะครับว่าเซลล์มีการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมกับ nutrients ก็คือสารอาหาร ร่างกายเรากินอาหารไป เราสังเคราะห์อาหารด้วยระบบของตับ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการย่อยและทำให้เกิดสารอาหารในลำไส้เล็กนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าลมหายใจจะไปควบคุมขบวนการนี้ทั้งหมด แล้วลมหายใจนี่แหละมันไม่ได้ไปแค่เซลล์ทั่วร่างกายเท่านั้น แต่มันไปที่สมองเป็นที่แรก แล้วเมื่อมันไปที่สมองที่แรก เซลล์ของสมองจะเกิดการฟื้นฟู แล้วระบบสร้างระบบใหม่ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นไงครับ พลังงานที่จากลมหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น ผมเรียกว่าลมหายใจโพเพทัส มันจะทำให้ระบบประสาทของเราเกิดการสร้างฟังก์ชันใหม่ สร้างระบบใหม่ที่ไม่ใช่ระบบเก่าที่เราเป็นอยู่ ความเป็นมนุษย์ของเราจะหายไป เราจะเป็นคนที่อยู่เหนือธรรมชาติ โดยธรรมชาติของลมหายใจ จะเป็นคนต่อเติมชีวิตของเราให้อายุยืนยาวขึ้น แล้วสติปัญญาเราจะเก่งกล้าสามารถและชาญฉลาด เพราะว่าทุกวันนี้มนุษย์เราใช้มันสมองของตัวเองไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ถ้าลมหายใจตัวนี้จะช่วย มันก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จทุกๆด้านที่คุณผู้ชมต้องการ โดยสั่งคำสั่งเป็นคำอธิษฐานที่อยากจะได้ ถ้าอยากจะรู้วิธีการเข้าไปในช่องของผมนะครับ ช่องหมอแกนโพเพทัสใน YouTube พิมพ์คำว่าหายใจแบบโพเพทัส ห้า นาทีแบบลืมตาทำยังไง ลองดูนะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนตลอดกาล บ๊ายบายครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ